รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วนะคะ รายงานตัวกับคุณผู้ชมค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 15:20 น.โดยประมาณแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะในรายการมีหลากหลายเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอยู่ การสร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญ ก็คือนโยบายดีๆ จากทางภาครัฐนะคะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดการติดตามอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ
สปก.ร่วมลงพื้นที่ติดตามคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดหนองคายนายเศรษฐกิจกระจ่างวงเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพร้อมด้วยนายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการสปก.นางสาวภัทรวดีสุขเสวกปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายปฏิรูปที่ดินจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือใกล้เคียงและเจ้าหน้าที่สปก.ร่วมลงพื้นที่ติดตามศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดหนองคายโดยร่วมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดหนองคายพร้อมทั้งได้มอบโฉนดเพื่อการเกษตรเงินสนับสนุนและปัจจัยการผลิตอาทิเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์สัตว์น้ำพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคตลอดจนเครื่องจักรกลทางการเกษตรให้แก่ผู้แทนเกษตรกรณวิทยาลัยเทคนิคหนองคายแห่งที่ 2 ตำบลหาดคำ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ในการนี้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายได้ร่วมมอบหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินและโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 122 รายในพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองหนองคายอำเภอโพนพิสัยและอำเภอเฝ้าไร่จำนวนรวม 138 แปลงเนื้อที่ประมาณ 1,598 ไร่ 77 งานเพื่อสนับสนุนและฟื้นฟูพื้นที่เกษตรกรรมรวมถึงสามารถต่อยอดอาชีพเกษตรกรรมในอนาคตต่อไป
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
วันนี้ก็เป็นงานของทางการยางนะคะแล้วก็ กรมต่างๆในกระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องก็มาบูรณาการงานร่วมกันคือการยางเนี่ยเข้ามารณรงค์ในเรื่องของการใช้น้ำหมักจากปลาหมอคางดำเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาโรคใบร่วงชนิดใหม่ที่ระบาดอยู่ในภาคอีสานยังไม่ระบาดมากนักในจังหวัดบึงกาฬแต่ก็มีบ้างเราก็อยากจะให้ป้องกันก่อนแล้วก็มีการมอบน้ำหมักให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อเอาไปใช้ป้องกันแล้วก็มีส่วนอื่นๆที่ทางกรมต่างๆเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างวันนี้ทางสปก.เองก็มาสานต่อนโยบายที่ได้ทำเอาไว้ตั้งแต่สมัยท่านธรรมนัสแล้วท่านอิทธิที่ดูแลสปก.ก็เร่งรัดให้มีการแจกโฉนดเพื่อการเกษตรเพิ่มเติมในวันนี้ที่มารับไปทั้งหมด500แปลงด้วยกันหวังว่าจะทำได้มากที่สุดค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราลงไปกำกับทุกอาทิตย์ท่านว่าการลงไปกำกับเอง
ในส่วนของการยางเองเนี่ยเราก็จะดูแลราคายางร่วมกับทางการยางต่อไปให้ราคาคงไม่ต่ำกว่านี้และสูงให้มากยิ่งขึ้นนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยขึ้นไปได้20 บาทต่อกิโลกรัมเราก็หวังว่าถ้าปีนี้ได้อีก20 บาทต่อกิโลเนี่ยก็จะเป็นมูลค่ามโหฬารให้กับพี่น้องชาวสวนยางก็จะเพิ่มขึ้นตกไร่ละ 5,000 บาทต่อไร่ต่อปีถ้ามีสัก10 ไร่ก็ได้อีก 50,000 บาทปีนี้เราก็หวังว่าจะทำได้เท่ากับปีที่แล้วค่ะโฉนดต้นยางเรา kick off วันที่ 1 เมษายนซึ่งเป็นวันครบรอบสถาปนากระทรวงเกษตรครบ 133 ปีนอกจากโฉนดต้นยางแล้วก็จะมีโฉนดต้นไม้ด้วยโฉนดต้นยางนี่จะเป็นการยางรับผิดชอบคือนอกจากตัวเอกสารสิทธิ์ที่เขามีมูลค่าของที่ดินแล้วเนี่ยก็จะมีมูลค่าของทรัพย์บนดินนั่นก็คือต้นยางที่จะได้มูลค่าประมาณ 27,000 บาทโดยเฉลี่ยต่อไร่ก็ถ้ามี10 ไร่ก็น่าจะได้มูลค่าเพิ่มอีกประมาณ 270,000 บาทก็สามารถที่จะนำไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันทำเรื่องต่างๆได้รวมไปถึงขอสินเชื่อจากธกส.
ธกส.ก็ตกลงกับการยางไว้ว่าจะให้อยู่ที่อย่างน้อย 50% ของมูลค่าที่ได้จะเป็นเม็ดเงินเพิ่มเติมที่เกษตรกรชาวสวนยางจะใช้ไปพัฒนาปรับปรุงยางสวนยางของเขาได้ค่ะแล้วก็จะมีโฉนดต้นไม้ของสปก.ในลักษณะเดียวกันเช่นต้นทุเรียนแล้วก็ต้นไม้ที่มีค่าอื่นๆบนพื้นที่สปก.เราก็จะออกโฉนดต้นไม้ให้ด้วยตรงนี้ก็จะ kick off วันที่1 เมษายนเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่เข้าข่ายคุณสมบัติมาสมัครขอโฉนดต้นไม้จากทางสปก.ได้แล้วก็ถ้าเป็นพี่น้องชาวสวนยางก็ขึ้นทะเบียนขอโฉนดต้นยางจากทางการยางได้ค่ะ
น้ำถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า และสำคัญต่อการดำรงชีวิต กรมชลประทาน จึงได้มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการน้ำ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เข้ามาประยุกต์ใช้ในทุกกระบวนการตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการกักเก็บ บำรุงรักษา ควบคุม และระบายน้ำ เพื่อรองรับความต้องการของภาคการเกษตร และการสาธารณูปโภค ตลอดจนการป้องกันและบรรเทาอุทกภัย อันเกิดจากน้ำ ทั้งนี้กรมชลประทาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพแหล่งน้ำ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้น้ำทุกภาคส่วน ให้เพียงพอและทั่วถึง
โอ้โฮติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆนะคะจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมาฝากกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ